สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขณะนี้คุณกำลังฟังคุยเฟื่องเรื่องชีวะ กระบวนการหนึ่งนะครับที่ถือว่ามีความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตมากๆ ก็คือเมตาบอลิซึมซึ่งเป็นปฏิกิริยาเคมีที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้ เมตาบอลิซึมจะเปลี่ยนอาหารที่เรากินในแต่ละวันให้ไปเป็นพลังงาน และสารใดที่ไม่ได้ใช้ก็จะออกมาเป็นขยะ บุคคลที่ถือว่าวางรากฐานความเข้าใจให้กับกระบวนการเมตาบอลิซึมเป็นแพทย์ชาวอิตาลีชื่อว่าซันโตริโอ ซันโตริโอ เขาเกิดเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศึกษาด้านการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งปาดัวในอิตาลี หลังจากที่เขาจบการศึกษาด้านการแพทย์แล้วนะครับ ในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ก็ทำงานเป็นแพทย์อยู่ระยะหนึ่ง และเขาก็เจอกับกาลิเลโอ กาลิเลอีที่เวนิส ระหว่างนั้นเองเขาก็มีการติดต่อกับกาลิเลโอผ่านการเขียนจดหมายเป็นระยะระยะ สิ่งหนึ่งที่เป็นผลงานการประดิษฐ์ของซันโตริโอนั้นก็คือเทอร์โมมิเตอร์ในยุคแรกๆ อีกเครื่องมือหนึ่งชื่อว่า พาลซิโกเจียม ซึ่งเป็นเครื่องที่เราใช้วัดการเต้นของหัวใจ ซันโตริโอนะครับยังมีการประดิษฐ์ไม้เมตรที่ใช้ในการวัดอัตราเร็วการไหลของกระแสน้ำอีกด้วย นอกจากที่ซันโตริโอจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงจากการอธิบายการทำงานของกระบวนการเมตาบอลิซึม เขายังเป็นคนแรกๆที่วางรากฐานให้กับการศึกษาในสาย Experimental Physiology หรือว่าเป็นการศึกษาสรีรวิทยาซึ่งเป็นการอธิบายการทำงานของกลไกต่างๆของร่างกายเรา และนี่นะครับคือสาเหตุที่ทำให้ในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ขณะที่เขาเป็นอาจารย์สอนด้านการแพทย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งปาดัว เขาถูกนักเรียนร้องเรียนเรื่องของการที่เขาหมกมุ่นกับการทำการทดลองมากเกินไปจนละเลยการสอน สุดท้ายนะครับเขาก็ย้ายกลับไปที่เมืองเวนิส แล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานอยู่ที่ Venetian College of Physicians เขาเสียชีวิตลงในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ก่อนหน้านี้นะครับทั้งอริสโตเติลและก็แพทย์ชาวอาหรับนามว่าอิบอัลนาฟิสได้เสนอความสัมพันธ์ระหว่างอาหารที่เรากินเข้าไปกับพลังงานที่เราผลิตออกมาได้ แต่ว่าซันโตริโอเป็นบุคคลแรกที่ได้วัดปริมาณเหล่านี้ และได้แสดงกลไกการทำงานของกระบวนการเมตาบอลิซึม เขามองว่าหากเราไม่มีการทดลองวัดปริมาณต่างๆที่เกิดขึ้นจากกระบวนการดังกล่าว เราก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปผลได้นะครับ การทดลองนี้กินระยะเวลากว่า สามสิบ ปี โดยเริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ อุปกรณ์ที่เขาจะมาใช้ในการศึกษานั้นเป็นการประกอบเก้าอี้ แล้วก็เก้าอี้นี้เองสามารถที่จะวัดน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวเขาเอง น้ำหนักอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่เขากิน รวมไปถึงน้ำหนักปัสสาวะแล้วก็อุจจาระของเขาด้วย ซันโตริโอเก็บบันทึกข้อมูลต่างๆด้วยความละเอียดถี่ถ้วน เขาพบว่าอาหารที่เขากินไปทุกๆหนึ่งพาวส์จะขับถ่ายออกมาเป็นจำนวนเหลือเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น และผลต่างระหว่างอาหารที่กินเข้าไปนั้น เขาเรียกมันว่า insensible perspiration หรือว่าเป็นเหงื่อที่ขับออกมาโดยที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่หายไปกว่าครึ่งปาวส์นั้น จะแปลออกมาในรูปแบบของความร้อนและก็ไอ ไม่ว่าจะเป็นจากผิวหนังของเรา หรือว่าจากการหายใจทางจมูกและก็ทางปากนะครับ ซานโตริโอยังพบอีกว่าปัจจัยต่างๆรอบตัวเรานั้นก็มีผลต่อกระบวนการเมตาบอลิซึม สุดท้ายในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ เขาก็ได้รวบรวมงานวิจัยและก็การทดสอบของเขา เป็นงานเขียนที่ชื่อว่า De Statica Medicina หรือ On the Medical Measurement ผลงานดังกล่าวเขาได้เน้นย้ำว่าเราจะต้องมีการ balance สิ่งที่เรากินเข้าไป แล้วก็สิ่งที่เราออกมา จึงจะทำให้ร่างกายของเรานั้นมีสุขภาพที่ดี และนี่ก็ถือว่าเป็นการศึกษากระบวนการเมตาบอลิซึมครั้งแรก หลังจากเราบอกได้แล้วนะครับว่าเมตาบอลิซึมคืออะไร คำถามต่อมาที่สำคัญก็คือกลไกการทำงานนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ที่มีการศึกษาเรื่องนี้นั้นเป็นนักเคมีชาวฝรั่งเศส ชื่อว่าองตวนลาวูซิเย เขาค้นพบว่าความร้อนที่ได้จากกระบวนการการเผาไหม้หรือว่า combustion แล้วก็การหายใจหรือว่า respiration นั้นเป็นกระบวนการให้ความร้อนในรูปแบบเดียวกัน เขาเริ่มทำการทดลองโดยการศึกษาการหายใจของสัตว์ต่างๆ โดยการหายใจนั้นเป็นกระบวนการที่สัตว์จะนำออกซิเจนไปใช้แล้วก็ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา การทดลองนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เขาได้สร้างอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Ice Calorimeter ซึ่งเป็นอุปกรณ์กรวยสองชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยจะใส่สิ่งที่เราต้องการจะทดลองไม่ว่าจะเป็นสัตว์ หรือว่าฐานที่เราให้ความร้อนจนมันเกิดการเผาไหม้ กรวยชั้นที่สองจะบรรจุน้ำแข็งเพื่อใช้เป็นมาตราวัดว่าความร้อนที่ได้มานั้นมีค่าเท่าไหร่ ยิ่งน้ำแข็งละลายมากก็แปลว่าสิ่งนั้นมีการผลิตความร้อนได้มากขึ้น เขาทดลองในกล่องปิดและพบว่าทั้งหนูตะเภาแล้วก็ถ่านที่เราให้ความร้อนนั้นมีการใช้ออกซิเจนเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตความร้อนออกมา แม้ว่าถ่านหินจะมีอัตราการผลิตความร้อนอย่างรวดเร็ว ในขณะที่หนูตะเภานั้นจะมีการผลิตความร้อนอย่างช้าๆ แต่สองกระบวนการนี้ก็ให้ความร้อนเหมือนๆกัน เพราะฉะนั้นการเผาไหม้และก็การหายใจเป็นกระบวนการผลิตความร้อนที่เหมือนกัน คำถามต่อมาของลาวูซีเยก็คือว่าออกซิเจนที่ร่างกายของเราใช้มีปริมาณเท่าไหร่และมีปัจจัยขึ้นอยู่กับอะไร ลาโวซิเยจึงให้ผู้ช่วยการทดลองของเขานั้นใส่หน้ากาก โดยหน้ากากนี้จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่สามารถจะผลิตแก๊สออกซิเจนได้ ผู้ช่วยการทดลองจะทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งอยู่เฉยๆ ออกกำลังกายหรือว่าการวิ่ง จากนั้นก็จะมาวัดว่าปริมาณออกซิเจนที่เขารับไปนั้นมีค่ามากน้อยเท่าไหร่ ผลการทดลองนั้นสรุปได้ว่า เมื่อเรามีการออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนั้น ปริมาณออกซิเจนที่เราใช้จะมีค่ามากกว่าขณะที่เราอยู่เฉยๆ ออกซิเจนยังมีการใช้มากขึ้นเมื่อเรามีการบริโภคอาหาร หรือแม้กระทั่งในสภาพอากาศที่หนาวเย็น ปริมาณออกซิเจนที่เราใช้ก็จะมีค่ามากขึ้นเช่นกัน กระบวนการที่สิ่งมีชีวิตนั้นรับออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็มีการเผาไหม้ภายในร่างกายของสิ่งมีชีวิต เราเรียกมันว่า cellular respiration หรือการหายใจระดับเซลล์ กระบวนการนี้เองที่เราสามารถจะสร้างความร้อนออกมา โดยใช้อาหารเป็นเชื้อเพลิงสำคัญ เมื่อออกซิเจนถูกลำเลียงเข้าสู่เซลล์ของร่างกายเรา พร้อมๆกับสารอาหารที่เรียกว่ากลูโคสหรือว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวแล้ว เซลล์ของเราก็จะมีการเผากลูโคสปลดปล่อยพลังงานออกมา ในขณะที่ไฮโดรเจนภายในเซลล์ของเรานั้น จะมีการรวมกับออกซิเจนผลิตเป็นน้ำ แต่ว่าไม่ใช่ทุกส่วนของสิ่งที่เราเอาเข้าไปจะถูกใช้หมด ธาตุอย่างคาร์บอนจะมีการรวมตัวกับออกซิเจน ให้เป็นแก๊สพิษที่ร่างกายเราไม่ต้องการก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะถูกขับออกมาขณะที่เรามีการหายใจออกนั่นเอง ความสัมพันธ์ระหว่างกระบวนการดังกล่าวที่เกิดขึ้นระหว่างเมตาบอลิซึมในสิ่งมีชีวิตนั้นทำให้เราเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายมากขึ้น เมตาบอลิซึมที่ทำให้สารใหญ่ๆนั้นแตกเป็นโมเลกุลเล็กๆ เราเรียกว่า แคตาบอลิซึม ในขณะที่กระบวนการที่เรานำสารเล็กๆมาสร้างเป็นโมเลกุลใหญ่ เราเรียกว่าแอนาบอลิซึม กระบวนการเมตาบอลิซึมที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เอง เป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนั้นแตกต่างกัน
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ